ยุงกระเต็มมือ ยากันยุงลืมเอามา
เฮ้ย
อืม
ขากบอบานยุ่งกับหลายพวยุ่ง
อืมยุงหลายกระสร้างว่าแต่ได้เฮ็ด
มาถึกมือขนาดวะ
เนี่ย
หมานขนาดเลย
เนี่ย เออนี่ ใส่เล็บยิกเอานะคะพี่น้อง
หมาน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 
เอา เก็บ
พอได้เก็บพอได้กินอยู่ได้ท่านผู้ชม
นะพี่น้อง
บื้อ
เห็ดแดงเห็ดแดง
อือหือ
ดอกสวยๆดอกงามๆ
ขนาดไม่มีฝนเนาะ
ขนาดว่ามีฝน
เพราะว่าดินมันยังชุ่มอยู่เด้
แต่ยัง นี่เห็ดให้ได้เก็บอยู่นะคะพี่น้อง
คันดินซุ่มนี่เห็ดออกตัว
ฝนก็ สิหมดบ่ฮู้หรือจังได
แต่ว่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งนกเจนแว่นบ่ออก ปกติหอดเดือนเก้าเดือนสิบนี่นกเจนแว่นจะห้องเสียงสนั่นป่าเลย
เห็ดแดงพี่น้องเห็ดแดง
แต่ว่าปีนี้นกเจนแว่นบ่ทันมีเสียงเลย บ่ทันได้ยินเสียงนกเจนแว่นเลยเอายังมีเห็ดอยู่อีกตัวนี้
เห็ดปัวก็จ้าสิได้เก็บอยู่ดอก
เห็ดปวกก็ยังบ่ทันมีแววอยู่ครับท่านผู้ชม
วาสนา
ปีนี้ ย่านบ่ได้เก็บเห็ดปวกอยู่เด้อนี่เด้อ ปีนี้ขึ้นมาสิเงียบๆเนาะเห็ดปวกปีนี้ ย่างเลาะเบิ่งธรรมชาติ การเก็บเห็ด
นี่พี่น้อง
ยังมีเห็ดไข่ให้ได้เก็บ
เห็ดไข่เห็ดไข่ โอ้
ขนาดอยู่ในป่าไผ่เด้
อืมป๊า ดคุณนะ
ดอกไงเนาะ
ดอกใหญ่สมบูรณ์ค่ะพี่น้อง เอ
ขนาด้ขนาดฝนเศร้าตกเลยเด้นี่
ยเห็ดไข่ค่ะเห็ดไข่
ถือว่าป่าเห็ดยังอุดมสมบูรณ์ ขนาดฝนเศร้าตกล่ะ คิดว่าน่าแต่ว่าพายุนี่น่าจะยั่งอยู่ เพราะว่านกเจนแว่นบ่ทันห้องไหม
โบขี้เถ้าจากเคยได้เก็บหลายๆปีนี่ก็โอ้ จักไปใช้หมด
มัน ฝนมันต้องตกต่อเนื่องมันถึงจะได้เก็บเห็ดปวกขี้เถ้า
ยเอาบ่ได้ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมันก็กินมันก็คักเนาะมันบุ่มก็ได้
โอ้ย ตอนนี้ ฝนเริ่มซาไปแล้ว พวก แมงบ่งก็เริ่มกินเห็ด เพราะว่าต้องเข้าฟักเด้
เฮ็ดละโงกก็บ่ได้เก็บ
ปีนี้บ่ได้เก็บเห็ดละโงกเลย
เก็บบัวก็บ่ได้เก็บ
เห็ดปวกก็มิดจอดเลย
โอ้ย แมงบ่ง อ่ะ อ่า
มันแห้งมันแล้งเนาะ ฝนถิ่มช่วง บ่ทันได้ออกพรรษาเลยปีนี้ฝนไปแล้ว คันฝนกลับมานี่เห็ดปวกแล้วบาดนี้ ถ้าพายุกลับมานี่เห็ดปวกออกเป็นปลาเลยเป็น เห็ดปวกน้ำแกงนะจะมาบาด
นี่เหมือนแล้วก็ตาลองไปจะพ่น
เข้าป่าเก็บเห็ด คือเก่าแล้วครับท่านผู้ชม อุ้ยเห็ดอีหยังพุ่น
โอ้ โหเห็ดไข่
ฮะ ป
เอือ
ด อุ้ยพุ่นแม่ทั้งเทิงก็มีเว้ย พุ่นพุ่นพุ่นเทิงพุ่นพุ่นปุ
โอ้พ้อละตอนนี้อยู่ในสองดอก
ย ปืด
เออพี่น้อง
โอ้คือคักแท้วะ
พี่น้อ
เดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดน้ำเขาก่อน
ง อ๋อ
ปาด
พี่พี่พี่มาพี่อีก
เอ้ย
อ้า ปาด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 
คักบ่ โอ้
โอ้ว้ายเห็ดเพิงเห็ดเพิงเอ
โอ้ พุ่นอยู่ในซอกพุ่นก็มี
อ โอ้
โอ
ย้
ยเพื่อสิมาพอพี่น้อง
เห็ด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 
อือหื อ ของแท้เว้ย
ของแท้
อ้าว
เก็บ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 
ปาด
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
คักหลาย
นี่ เห็ดเพิง
ว่าได้ตำปนตำแก้วอยู่ตัวนี่โอ้ยได้แกงได้ปนอยู่เด้อท่านผู้ชม
เห็ดไข่
อือหือ
อันนี้ก็ อีเมเห็ดไข่โอ้หาช้ำ
ปื๊ด
เห็ดไข่ โอ้ของคือบ่มีมือจกดอกตูมมันเนาะบัดนี้เนาะ
เดี๋ยว ใส่
นั่น นั่น
โอ้ยมันน้อยโพด
นั่นพูดบ่
น้อยโพดเอาไว้
ไปไปไปพี่น้อง
เอาไว้มันไง
เอ้ยคนหมาเนาะ
เดี๋ยวขึ้นไปต้องถึง โอ้ย พุ่นอยังเถิงพุ่นบุ้ยดอกขาวบานเปิงเซิงเลย
โอ้
คักแห้ง